ทุกคนทราบหรือไม่ว่า ลักษณะมือและเท้าของคนนั้น สามารถบ่งบอกถึงอนาคต และอาชีพ ว่าจะดีร้ายอย่างไร ลักษณะมือของคนนั้น บ่งบอกถึงอนาคตได้ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่วันนี้ข้าพเจ้าจะนำมาเล่า และบอกต่อเป็นวิทยาทาน ลักษณะมือและเท้าหญิง ถ้าฝ่ามือฝ่าเท้าน้อย มีโฉมงาม ดังดอกสัตบุตรจะได้เป็นนางพญา ขาแดงจะเป็นสุข ถ้าขาดำจะเป็นทาส นิ้วเรียวดังรำเทียนจะได้เป็นคุณนายอย่างแน่นอน ชายใดนิ้วเสมอกันทั้งสี่นิ้วจะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคน ขึ้นไป ถ้านิ้วห่างออกไปจะมีเมียเป็นแม่ม่าย หญิงใดชายใด ก็ตาม ถ้านิ้ว ก้อยข้อกลาง ให้ทุกคนนั้นนับดู ถ้าเป็นขี้ พ่อเรานั้นจะตายก่อนแม่ ถ้านับได้คู่ แม่ก็จะตายก่อนพ่อ ผู้ใดก็ตาม ฝ่าเท้ามีรูป หลังเต่าอยู่กลางฝ่าเท้า เป็นบุคคลที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ ฝ่าเท้าใดมีรายละเอียด อ่อนดังใยไหม เป็นลักษณะฝ่าเท้าที่มีบุญ ฝ่าเท้าคนจะมี เส้นใยบางๆเต็มฝ่าเท้า นั่นแหละ ฝ่าเท้าที่มีบุญ ฝ่าเท้าเสมอกันคือไม่มีบุ๋มไม่มีเว้า มีบุญเป็นอันมาก จัดอยู่ในขั้นอัจฉริยะ หมายถึงมีความรู้สามารถสั่งสอนโลกได้ ฝ่าเท้าผู้ใด มีลักษณะคล้ายรูปสัตว์ เป็นลักษณะฝ่าเท้า บุคคลที่มีลูกมากทีเดียว ลักษณะที่ข้าพเจ้าได้บรรยายมายังไม่จบแต่เพียงแค่นี้ แต่ถ้าคุณทุกท่านอยากจะรับชมรับฟังกันต่อ ก็อย่าลืมกดติดตาม